ภาาไทยตามมันจ eh? ะยากอะไรวะเอาจัดมาเลยไอ้ยองชาวฟาดผัดฟอกเย็ดฟาดฟักผักเอาหูหมีมาใส่หูหมูเอาหูหมูมาใส่หูหมีหูหมูหูหมีเอาหูหมีมาใส่หูหมูคุณเด็ดผู้นี่เก่งจังเลย่นั่นแหละคุณพองเดี๋ยวมึงเจอครับเนี่ยกินมันติดเบือกกินเผือกติดฝันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหือก เอาละคุณพูดคุณอาจจะเก่งแต่คุณต้องเจอคำนี้ของผมไปว่าคุณจะหาคำอะไรบาก็ตามคุณไม่ชนะผมหรอกผมพูดได้ทุกคำคุณยองเขาวดวนจระดอและยองยะลาที่จังหวัดละนอนและยองยะลาได้พี่ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กขอยักษ์เล็กจะกินข้าวกับผัดฝักแต่ผัดฝักเป็นของยักษ์ใหญ่ละนองและยองยะลาจึงได้ส่งทหารถือปืนไปบกตึงขงปูนบกตึงที่ทหารถือปืนแบกมาอาเฮียหลีพาอาหลีเฮียไปดูผีและยานัดหมอมีแก้ฝีแก้ เฮยาดั้หมอชีทแก้หิดแก้ฝีจึงกินบันติดเกลือก,กินเผือกติดฟันจึงพาบริษัทกำจัดจำกัดมหาชนให้มากำจัดโดยวิธีที่จะทำก็คือซ้มเขียวคว่ำเช้าซ้ามขาวคว่ำเข้าแล้วจึงบอกให้พ่อบอกกับแม่ว่าให้พี่ซึ่งเป็นน้องของคุณย่าให้หาปู่ที่เป็นทวดของคุณลุงลูกแม่ยายของอาที่อยู่แล้วน้องแย่รองแย่ลา,าให้มาช่วยดว่วนแต่คุณทำได้ดิคุณโคตรเก่งกว่าสัต์ไทยเลยนะัวเรอบแบบนี้แสดงว่าคุณทำได้ใช่ไหม